ครับสวัสดีครับวันนี้ผมพรชัยไทรงามนะครับ ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ ครับเดี๋ยวมาเริ่มจากองค์แรกนะครับ พระขุนแผนนะครับนี่เนื้อชินตะกั่วนะครับ ขุนแผนนั่งกุมารนะครับ ถ้านั่งมารวิชัยอย่างนี้นะครับ สองหน้านะครับขุนแผนสองหน้าเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่ฮะ นี่เก่านะครับพระของหลวงพ่อกวยนะครับดีทางเสน่ห์เมตตานะครับนี่ฮะ ดีมากนะครับเรื่องเสน่ห์เรื่องเมตตานะครับเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ นี่ฮะ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับ องค์นี้ก็ขุนแผนนะครับนี่ เป็นขุนแผนหลังกุมารนะครับองค์นี้จะเป็น นี่ด้านหลังจะเป็นกุมารอย่างนี้นะครับนั่งอย่างนี้นะครับเนี่ย ดีมากนะครับดีทางด้านเสน่ห์เมตตาโชคลาภอย่างนี้นะครับ เราจะมองเห็นนะครับ จะเป็นพิมพ์สองหน้านะครับเนี่ยสองด้านจะมองเห็นตรงกลางนะครับ จะมองเห็นรอยเบ้าประกบนะครับนี่ฮะรอบเลยนะครับรอบองค์พระเลยนะครับนี่ฮะ ขอบข้างนะครับจะมองเห็นขอบข้างเป็นเบ้าประกบนะครับ นี่ฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นพระขุนแผนนะครับ ข้างก็จะเป็นซุ้มอย่างนี้นะครับถ้านั่งมารวิชัยนะครับ นี่ องค์นี้จะเป็นเนื้อมันปูนะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นขุนแผนอุ้มไก่นะครับ อุ้มไก่เพชรกับนะครับนี่ฮะ นี่พระขุนแผนนะครับอุ้มไก่เพชรกับนะครับ นี่ด้านหลังองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับนี่ ดีทางด้านเสน่ห์เมตตาโชคลาภเสี่ยงดวงนะครับนี่ฮะ บางคนนี่ก็ชอบ ไป ไก่ชนนะครับเห็นท่านบอกนะครับ เห็นมีบางท่านนะครับโทรมาบอกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องพวกไก่ชนอะไรเงี้ยนะดีมากนะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับไก่ชน แต่เขาบอกว่า บนบานแขวน องค์ อุ้มไก่ชนไปนะครับจะประสบผลสำเร็จว่างั้นนะไก่ชนชนะเขาว่างั้นนะ แต่ผมก็ไม่เคย ไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้เล่นไก่นะครับ แต่จริงๆพุทธคุณของท่านจริงๆจะดีทางเสน่ห์เมตตาโชคลาภนะครับ ไก่ชนนี่ก็อาจจะเป็นการขยันนะครับหากินนะครับไก่ชนนี่ไก่นี่ครับคือ หากินเก่งนะครับไก่จริงๆนี่หากินเก่งนะครับ ไม่อดไม่อยากทำนองนั้นนะครับนี่ฮะ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับองค์นี้ นี่ พระสมเด็จ เป็นเหมือนพระเจ้าในวิหารเขาเรียกว่า พระสมเด็จหลังกรสตินะครับนี่ยันกรสติข้างหลังนะครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อผงนะครับองค์นี้นะครับ จะมีปกโพนะครับนี่ฮะ องค์นี้ก็จะเป็นพระเจ้าในวิหารนะครับนั่ง จำลองมาจาก พระเจ้าในวิหารนะครับนั่งอยู่อย่างนี้นะข้างๆก็จะเป็นปกโพอย่างนี้นะครับ หลังยันกรสตินะครับนี่ฮะ นี่องค์นี้ก็ขอบข้างตัดเรียบร้อยนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ องค์นี้จะเป็นพระสังกัจจายนะครับเนี่ยมีกิ่งนะครับนี่ฮะ นี่หลังแอนแอนองค์อ้วนๆอย่างนี้นะครับอุดมสมบูรณ์โชคลาภนะครับ นี่เนื้อทูโทนนะครับองค์นี้องค์ออกสีเทาๆนะครับ นี่มีกำไลข้อแขนข้อเท้านะครับ นี่ฮะ สื่อถึงมีอะไรก็ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จได้กำไรนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ ปี 2533 นะครับนี่ฮะ นี่ถือว่าเป็นพิธีใหญ่นะครับ เก่าเหมือนกันนะครับปี 33 นะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับท่านใดสนใจนะครับ ไม่ทันตัวท่านแต่พุทธคุณดีมากนะครับมีรูปหลวงพ่ออย่างนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่ฮะ ปลัดขิกนะครับหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ นี่ข้างๆจะมีอักขระยันนะครับ นี่ฮะนี่อักขระยันนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับนี่ฮะ นี่ทั้งสองข้างก็จะมีเนี่ยจะมีเม็ดสองข้างอย่างนี้นะครับ เก่านะครับนี่หายากนะครับปลัดขิกหลวงพ่อกวยนะครับ ครับแล้วก็องค์สุดท้ายนะครับองค์นี้จะเป็น พระพุทธชินราชนะครับนี่ฮะ พิมพ์สามเหลี่ยมนะครับปี 15นะครับออกปี 15นะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับองค์นี้ เนี่ยสวยงามนะครับ สร้างน้อยนะครับพิมพ์นี้นะครับพระพุทธชินราชที่หลวงพ่อกวยสร้างนะครับ นี่องค์นี้จะเห็นลายนิ้วมือนะครับข้างหลังจะมีรอยนิ้วมือกดไปอย่างนี้นะครับ เนี่ย ท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับ ชอบองค์ไหนนะครับก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ครับสำหรับท่านที่จะติดต่อเช่าบูชานะครับ พระหลวงพ่อกวยนะครับสามารถติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ID Line นะครับ 0966731624 นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 0991841563 นะครับ และฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ